PostgreSQL การใช้งานฐานข้อมูล PostgreSQL ผ่าน Command-line PostgreSQL เป็นโปรแกรมฐานข้อมูลที่มีความสามารถ และเป็นที่นิยมไม่แพ้โปรแกรมฐานข้อมูลยอดนิยมอย่าง MySQL โดย PostgreSQL เป็นโปรแกรมฐานข้อมูลประเภท Object Relational Database นิยมใช้เป็นทางเลือกสำหรับโปรแกรมฐานข้อมูลอย่าง Oracle ติดตั้ง PostgreSQL พิมพ์คำสั่ง sudo apt-get install postgresql เพื่อติดตั้ง เข้าใช้งาน PostgreSQL Shell พิมพ์คำสั่ง sudo su postgres เพื่อสลับเป็น user ที่ชื่อว่า postgres เมื่อสลับเป็น user postgres แล้ว ที่ shell prompt เราจะเห็นชื่อ user เปลี่ยนเป็น postgres จากนั้นพิมพ์คำสั่ง psql เพื่อเข้าใช้งาน Postgres Shell เมื่อเข้ามายัง Postgres Shell แล้ว เราจะเห็น Shell prompt เปลี่ยนเป็นคำว่า Postgres ตามด้วยเครื่องหมาย sharp สร้างฐานข้อมูล พิมพ์คำสั่ง create database ตามด้วยชื่อฐานข้อมูลที่ต้องการสร้าง แล้วปิดคำสั่งด้วยเครื่องหมาย semicolon เพื่อสร้างฐานข้อมูล เมื่อคำสั่งทำงานเสร็จเรียบร้อย Postgres Shell จะแจ้งให้เราทราบว่า create database เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราสามารถดูรายการฐานข้อมูลที่ได้สร้างไปแล้วได้ ด้วยการพิมพ์คำสั่ง backslash l รายการฐานข้อมูลที่ได้มีอยู่จะปรากฏขึ้นมา โดยเราจะเห็นฐานข้อมูลที่ชื่อว่า myDatabase ปรากฏขึ้นมา ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่เราได้สร้างไปเมื่อสักครู่ เมื่อใช้งาน Postgres Shell เสร็จแล้ว เราสามารถออกจาก Postgres Shell ได้ด้วยการพิมพ์คำสั่ง backslash q เพื่อออก สร้างตารางในฐานข้อมูล พิมพ์คำสั่ง psql ตามด้วยชื่อฐานข้อมูลที่เราต้องการจัดการ เพื่อเข้าใช้งาน Postgres Shell เพื่อจัดการฐานข้อมูลที่เราต้องการ เมื่อเข้ามาแล้ว เราจะเห็น Postgres Shell แสดงชื่อฐานข้อมูล ตามด้วยเครื่องหมาย sharp ให้พิมพ์คำสั่งตามตัวอย่าง เพื่อทดลองสร้างตารางฐานข้อมูล โดยตามตัวอย่างนี้จะทดลองสร้างตารางฐานข้อมูลที่ชื่อว่า Member โดยจะเก็บข้อมูลเป็น ชื่อ นามสกุล และวันเกิด เมื่อสั่งเสร็จแล้ว ให้ทดลองดูตารางฐานข้อมูลโดยพิมพ์คำสั่ง backslash d เราจะเห็นตารางฐานข้อมูลที่ชื่อว่า member ปรากฏขึ้นมา ส่งออกฐานข้อมูล เราสามารถ export ฐานข้อมูลได้ ด้วยการพิมพ์คำสั่ง pg underscore dump ตามด้วยชื่อฐานข้อมูล และเครื่องหมายมากกว่า ตามด้วยชื่อไฟล์ที่เราต้องการส่งออกฐานข้อมูลออกมา เมื่อส่งออกเสร็จแล้ว ให้ทดลอง ls ดูจะพบกับชื่อของฐานข้อมูลที่เราได้ export ออกมาแล้ว นำเข้าฐานข้อมูล เราสามารถนำเข้าฐานข้อมูลได้ โดยจะต้องมีฐานข้อมูลขึ้นมารองรับในการนำเข้าเสียก่อน โดยตามตัวอย่างจะสร้างตารางฐานข้อมูลที่ชื่อว่า myDatabase สอง ขึ้นมารอไว้แล้ว จากนั้นให้พิมพ์คำสั่ง psql ตามด้วยชื่อตารางฐานข้อมูล ซึ่งในที่นี้คือ myDatabase สอง ตามด้วยเครื่องหมายน้อยกว่า และชื่อไฟล์ของ Database ที่เราได้ export ออกมาในครั้งแรก หากเราสั่งถูกต้อง จะเห็นการทำงานของโปรแกรม Postgres ในการนำเข้าฐานข้อมูล ลบฐานข้อมูล พิมพ์คำสั่ง psql l เพื่อดูรายการฐานข้อมูลที่เรามี จะพบว่าตอนนี้เราจะมีฐานข้อมูลอยู่ สอง ตัวด้วยกัน คือ myDatabase และ myDatabase สอง ตามตัวอย่างจะทดลองลบฐานข้อมูลที่ชื่อว่า myDatabase สอง พิมพ์คำสั่ง dropdb myDatabase สอง เพื่อลบฐานข้อมูล เมื่อลบเสร็จแล้ว ให้ลองพิมพ์คำสั่ง psql l เพื่อดูรายการฐานข้อมูลที่เรามี จะพบว่า Database ที่ชื่อว่า myDatabase สอง ได้ถูกลบออกไปแล้ว การติดตั้งและใช้งานโปรแกรม PostgreSQL เบื้องต้น ก็มีเพียงเท่านี้ ทดลองนำไปใช้ดูนะครับ